สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียกว่ารีวิวนะครับภายในนะครับ เจ้าอั่งเปานะครับอ่าร็อคกี้คันแดงนะครับ พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ อยากให้ผมรีวิวข้างในนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ นะครับ ข้างในนะครับก็ตรงนี้นะครับเป็นเบาะนะครับ ผมเอาออกนะครับ เป็นเบาะนอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะนอน เขาเรียกว่า นอนบ่อกันบ่อยนะครับ ก็นี่ภายในนะครับ ก็จะมีผ้าม่านนะครับ แล้วก็มีเบาะนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นชั้นเขาเรียกว่าช่องนะครับ ไว้วางสำหรับวาง น้ำขวดน้ำแก้วน้ำนะครับนะครับ แล้วก็นี่ครับก็คือที่นอนเรานะครับ พับเก็บนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกรองนะครับ มีกรองนะครับ เราก็เก็บไว้ข้างในนะครับ เวลาจะนอนเราก็เอาผ้านะครับ ปูนะครับ ก็ทำที่นอนนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือจะทำให้เหมาะเรียกว่า เรานะครับนอนนะครับ จะได้นอนสบายนะครับ <coughs> เหตุผลที่ทำใหญ่ๆก็คือผมเป็นคนนอนดิ้นนะครับ ผมก็เลยทำให้มันใหญ่ๆนะครับเนี่ยตัวนี้นะแล้วก็ยังมีพัดลมนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ พัดลมดาวนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ด้านบนหลังคานะครับ เราก็แปลงนะครับ เป็นไฟนะครับ เราไปซื้อมาแต่ง นะครับ นี่คือคือสวิตช์ไฟของเรานะครับ แล้วก็มีเกจนะครับ ตัวนี้มีเกจ ดิฟฟี่นะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันแต่ละตัวเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตนะครับ เป็นแบตนะครับ ตัวนี้เป็น มาตรวัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น อะไรวะ น่าจะวัดรอบนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ได้ต่อนะครับ ไม่ได้ต่อ ตัวนี้เป็นเกจความร้อนนะครับ ซึ่งขาดนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วตัวนี้ น่าจะเป็นความเร็วนะครับ แต่ผมไม่ได้ต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือวัด boost นะครับ วัด boost เทอร์โบนะครับ แล้วก็เรามีเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงนะครับ มี ทีวีนะครับ แล้วก็มีนะครับ นี่ครับนี่ครับ เรียกว่า สวิตช์นะครับคอปเตอร์ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ นะครับ แล้วมี อ่า บอกแอมป์นะครับ บอกแบตนะครับ ตัวนี้ก็เราต่อ นะครับ ตัววัดตัวชาร์จนะครับ แล้วก็ ปีนะครับ อาจจะไม่มองเห็น อาจจะมองไม่เห็นนะครับ สวิตช์ทุกตัวนะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ สวิตช์พัดลมนะครับ แล้วก็สวิตช์อินเวอร์เตอร์นะครับ สวิตช์เครื่องเสียงนะครับ สวิตช์ไฟถอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์พัดลมนะครับ ที่เปิดอยู่นี่เดี๋ยวเปิดปิดให้ดูนี่ นะครับ ตัวนี้ก็สวิตช์ <coughs> วิตช์อ่าหน้าจอนะครับทีวีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ มาตรวัดความเร็วนะครับ อีกดิจิตอลอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ boost boost เทอร์โบอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น boost ลมนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น boost ไฟฟ้า นะครับ เราต่อนะครับ ช่างผู้ชำนาญการต่อให้นะครับ ก็ภายในก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ นะครับฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ติดตามนะครับเพจนะครับสอสำราญดีนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับสอสำราญดี Channel นะครับนะครับ ก็ ภายในเราก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับ รถทำงานนะครับ เพิ่งโดนฝนเห็นไหมฝนเพิ่งหยุดตกก็เลยมีเวลาเรียกว่าถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี นะครับให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ท่านใดอยากให้ผมถ่ายอะไรนะครับ ในเรียกว่าธุรกิจของผมนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นของสอสำราญดี หรือว่า อ่าจะเป็นธุรกิจวิ่งดินนะครับ ผมก็เรียกว่าร่วมงานกับอ่าเสียโพงนะครับ หรือว่า อ่าเท่าเกนะครับ ใกล้ๆนะครับ นะครับ สะดวกตรงไหนใครเรียกใช้บริการได้นะครับ เรามีนะครับดินหินทรายนะครับ ไว้บริการทุกท่านนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ สนใจสอบถามนะครับ ได้เข้ามาได้นะครับ ทาง ทางแชทนะครับ ทางเพจส่วนตัวก็ได้นะครับ ทางเรียกอะไรเฟซส่วนตัวนะครับ หรือว่าทางแชทเราครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ